สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ กับผมกับช่องชายภูมิหวยลาวพัฒนานะครับ ครับผมวันนี้ผมก็จะมาให้แนวทางหวยลาวพัฒนา งวดวันที่ 23 เดือน 12 2565 เช่นเคยนะครับ กับอาจารย์ใหม่นะครับ ไม่ใช่อาจารย์นะครับ ไม่ใช่อาจารย์นะครับ มือสมัครนะครับ เรียกว่ามือสมัครเล่นนะครับ ครับผมก่อนอื่นนะครับ ไปฟังคำเตือนนะครับ คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอบคุณครับ ครับผม ก่อนอื่นก็ไปดูนะครับ แนวทางนะครับ แนวทางที่ผ่านมานะครับ งวดวันที่ 21 วันที่ 21 ที่ผ่านมานะครับ ผลที่ออกนะครับ 404 824 นะครับ ทางฝั่งลาวก็จะออกตัวนี้นะครับ ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ ส่วนฝั่งไทยก็จะได้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับ 48 กับ 24 นะครับ ส่วนฝั่งลาวก็ 40 นะครับ กับ 24 นะครับ ครับผมก็จะได้นะครับ งวดวันที่ 21 นะครับ ผมก็จะได้ตัวเด่นที่ 5 นะครับ ตัวที่ 5 ตัวเด่น 5 รอง 2 นะครับ ครับผม ชุดวินของผมจะมี 5 2 4 1 3 0 2 9 นะครับ ครับผมตัวเด่นได้ 5 3 5 0 5 2 5 9 5 1 5 4 นะครับ ส่วนตัวรองก็จะได้ 2 3 2 0 2 9 2 4 นะครับ 2 1 2 6 นะครับ 2 4 นะครับ 2 4 เรามาแบบตรงๆ ตรงๆ ไม่ต้องกลับ ครับผม มาตรงๆแบบต้องกลับ ผมเขียนย้ำนะครับ ทำไมผมเขียนซ้ำนะครับ 2 4 มา 2 4 นะครับ ทำไมเขียนซ้ำมาเลยนะครับ ส่วนตัวกันนะครับ 2839 นะครับ 4 42 42 49 นะครับ 91 นะครับ 10 12 43 48 นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ คนไหนนะครับ เล่นแบบไม่เน้นนะ เล่นแบบไม่เน้นนะครับ เล่นหมดในชุดนะครับ ก็จะได้นะครับ ก็จะได้ 48 ไปด้วยนะครับ ตรงๆเหมือนกันนะครับ 48 มาตรงๆเหมือนกันนี่ผมลืมไปนะครับ 48 นี่เป็นเลขฝันนะครับ ผมฝันเห็นยายนะครับ ยายผมอายุ 84 85 นะครับ ครับผมก็ตามมาเรื่อยๆนะครับ ครับผมและทีนี้ตัวเบิ้ลนะครับมี5 2 2 4 4 3 3 8 8ไม่7 7ไม่มานะครับ ครับผม ส่วน3ตัวนะครับ3ตัวนะครับส่วน3ตัวผมให้5 2 4 2 9 4นะครับ ครับผมถ้าใครเล่นแค่3ตัวนะครับไม่เล่นตัวนี้ ก็จะได้ตัวนี้ไปนะครับ ก็จะได้2 4ตัวนี้ไปนะครับ ผมก็ ถ้าใครเล่นนะครับตัวนี้นะครับเสียดายมากนะครับ เสียดายมากเลยนะครับ เล่น294นะครับ ถ้าเล่น6กลับก็จะเป็น924มันออกมา824นะครับเสียดายมากเลยนะครับ ถ้าเราจับถ้ามีเลข8ครับเป็นเลข8เราก็จะได้3ตัวนะครับครับผมก็ต้องยินดีนะครับสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ผู้ติดตามนะครับที่ชื่นชอบนะครับแนวทางของผมนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับ เพื่อนๆคนไหนที่ไม่ชอบนะครับก็ผมถ้าไม่เล่นก็ ไม่เป็นไรนะครับ เลขนะครับ ชอบแบบชอบใครชอบมันนะครับครับผม ตามที่ผมบอกนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับไม่ชอบเลขเยอะ นะครับ ไม่ชอบเลขเยอะก็ เล่นแค่ตัวเด่นแค่ตัวรองติดไว้แค่นั้นก็ได้นะครับ ครับผมงวดนี้นะครับ ไปดูงวดวันที่23นะครับ23นะครับผมได้ตัวเด่นนะครับได้ตัวเด่นที่0นะครับ ได้ตัวเด่นที่0นะรอง2นะครับ ผมอยากกันให้นะครับกันเป็นเลข5นะครับกันเลข5ไว้ให้นะครับ เพราะเลข2มัน เลข2กับเลข5จะเป็นตัวเดียวกันนะครับ ครับผม ก็จะได้0นะครับเด่น0รอง2นะครับกัน5นะครับส่วนตัวเด่นส่วนตัวสุดปินผมก็จะได้02 91นะครับ80 79นะครับอย่าลืมติดไว้สักบาท2บาทนะครับในชุดวินนะครับ บางครั้งผมอาจจะไม่ได้ลงให้นะครับตรงนี้นะครับตัวลงบ้างนะครับ ติดไว้ก็ดีนะครับผมเหมือนจะคล้ายผมจับคู่ไว้นะครับติดไว้สัก2บาทก็ดีนะครับ ส่วนชุดวินนะครับ แต่ก็ออกยากเหมือนกันนะครับแต่บางครั้งมันก็ไม่แน่เนาะ หวยลาหวยนะครับหุ้นนะครับ ครับผม07 09 01 06 03 05นะครับส่วนตัวรอง28 27 2 29 นะครับ 21 26 20 นะครับ ส่วนตัวกันนะครับ 81 นะครับ 91 96 16 58 นะครับ 58 76 71 98 68 18 นะครับ ส่วนตัวเบิ้ลก็จะมี 00 22 99 66 55 88 นะครับ ครับผม สังเกตดูดี ดูดีๆนะครับ ว่าตัวที่ผมจุดไว้ตรงนี้มันก็จะมีอยู่ในชุดวินนะครับของผมนะครับ ที่ผมจับไว้ในชุดวินตัวกันนะครับ เพื่อนๆก็ดูดีๆนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวแปรนะครับ ตัวแปรจากนั้นนะครับ จาก 79 ก็ต้องมี 76 นะครับ ครับผม มี 89 นะครับ เรามี 89 เราก็ต้องมี 68 นะครับ เรามี 18 เราก็ต้องมี ตัวนี้นะครับ มันตัวนี้มันมีอยู่ในชุดวินอยู่แล้วนะครับ 78 18 นะครับ ครับผม ส่วน 58 ผมก็จะเอามาจาก 28 นะครับ ครับผมเลขตัวนี้นะครับ ผมจับเป็น 3 ตัวในชุดวินนะครับ แค่ติดไว้ให้เฉยๆนะครับ ส่วนนี้เป็นเลขธูปนะครับ เพื่อนๆสามารถตัดเล่น นะครับ อย่าลืมแปลด้วยนะครับ ถ้าใครเก่งนะครับ เก่งก็จะ 5 ก็จะเป็น 2 ด้วยนะครับ ติดไว้นะครับ 5 ก็จะเป็น 2 ด้วยนะครับ อย่าลืมตัดเล่นนะครับ ครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ชื่นชอบก็ตามได้ ถ้าใครไม่เพื่อนๆคนไหนไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะครับ ครับผมเลขผมอาจจะดูเยอะเกินเยอะไปหน่อยนะครับ ครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ชอบไม่ชอบเลขเยอะนะครับ ชอบเลขน้อย ก็สามารถไปตามอาจารย์ที่ชำนาญนะครับ อาจารย์ใหญ่ได้เลยนะครับ ดูเป็นแค่แนวทางไปเปรียบเทียบกันได้เลยนะครับ ครับผมก่อนออกไปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ